ค่ะก็เจนนะคะมิสแกรนด์ชัยนาทค่ะ ก็วันนี้ดีใจมากนะคะ ก็ไม่คิดว่าเจนจะเข้า top 20 นะคะ ก็ถือว่ามันก็เกินฝันนั่นแหละ แล้วก็ มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราพยายามตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็จากที่เด็กไม่มีอะไรเลยเริ่มจากศูนย์จริงๆ ไม่มีแฟนคลับไม่มีอะไรแต่เราทำให้ทุกคน
ต่อจากคุณช้อปปิ้งนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ
จำเราได้ทำให้คนพูดถึงทำให้เราติดโผได้ก็
โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมินะคะ
ประสบความสำเร็จแล้วค่ะแล้วก็
แล้วก็เรียนเชิญทันตแพทย์
ช่องทางการติดตามนะคะก็ติดตามที่ Facebook เจนจิราจันทาภาษาอังกฤษนะคะหรือว่า
ประพลจงธนวนิชนะคะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลทันตกรรมกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล
Instagram นะคะเจนนี่แล้วก็เจนจิราจันทา 21 นะคะ
สุขุมวิทซอย 2 ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับมาริมานะเอาตรงๆนะบอกตามตรงเลยแอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณไม่หวังมงอ่ะคุณจะมาทำไม
ถ่ายป้ายอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าไม่หยุดพัฒนาแค่นี้นะคะ เพราะว่าอนาคตยังอีกไกลตอนนี้อายุ 21 เองใครอยากให้ทำอะไรอ่ะอยากให้พัฒนาอะไรคือคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ หรือ inbox บอกมาได้เลย เพราะว่าพร้อมที่จะพัฒนาเสมอ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ Marima Key ค่ะ Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะเชิญตัวแทนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
Marima Supatra เคลียงพร้อมแล้วก็ ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ because I know there's a lot of international fans. I did my really really best and I hope you guys
ถัดไปนะคะเรียนเชิญทันตแพทย์
still support me because I will never ever ever give up on my dream.
ประพล ขออภัย ค่ะเรียนเชิญคุณวินัยองค์ศรีค่ะ Quality Manager โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิค่ะ
Thank you. Okay. Another beauty competition. Well, would you like to join? Honestly, right now, I would love to join every pageant because I want to know what I am for, because sometimes maybe I might not be for Miss Grand Thailand, but maybe my position might be another beauty pageant, and I would love to try every pageant ค่ะ ใช่เพราะว่า yes, I will fight my best because in Thai บริบทของเราอาจจะไม่ถูกกับจริตแกรนด์อาจจะถูกกับเวทีอื่นแต่เราก็ต้องค้นหาให้มากที่สุดนะคะ
เรียบร้อย นะ ขอบพระคุณค่ะ ป้ายโรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมินะคะ
กลับมาแน่นอนค่ะเวแกรนด์หรือเวไหนก็คือจะไปให้หมดเลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า
ขออนุญาตประกาศอีกครั้งหนึ่งค่ะทันตแพทย์ประพลจงธนวนิชค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลทันตกรรมกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลสุขุมวิทซอย 2
เราอะเหมาะสมกับอะไรมากที่สุด รอดูอยู่ รอดูอยู่ เป็นกำลังใจ